คนสวยๆอย่างเรา แฟนก็ยังไม่มี มีแต่มิจฉาชีพโทรหา เรา Everybody ฟังนะคะ ปักตะปักตะกาปักตะปักตะกากาอุ้ยครูว่าครูร้องเพี้ยนนิดนึง ขออีกทีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
โอ้
เอ้ยไอ้เจแปนทำไมอยู่ๆปีนี้เนี่ยมาสมัครชมรมดนตรีวะปกติเนี่ยไปอยู่ชมรมดอกไม้นะเพราะว่าบอกว่าอะไรนะผู้หญิงสวย
สาวเยอะ
เออ
แต่ว่าปีนี้ฉันได้ข่าวมาว่าชมรมดนตรีเนี่ย ครูที่มาสอนเนี่ยครูใหม่และสวยด้วย
โอ้ยเคยเลยเรื่องผู้หญิงไม่เคยพ้นเลย
ทำไมอ่ะ มันผิดตรงไหนท่านโสด
โอ๊ยเมื่อไหร่ครูจะมา
ทำไมอ่ะ
อยากร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรีแล้วอ่ะ
ทุกวันนี้ยังร้องไม่พอใจอีกเลย
แต่อยากร้องเพิ่มเต้นเพิ่ม
เอ้า สวัสดีครับ
เออ
สวย
น่ารัก
เออน่ารักน่ารัก
สวัสดีค่ะนักเรียนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครูสวยขนาดนี้ ผมเนี่ยรับฝากอยู่แล้วครับครู
ขอบคุณค่ะนักเรียนวันนี้นะคะคุณครูจะมาเริ่มสอนใช่ไหมคะอยากเรียนอะไรก่อนดีคะ
อ่ากีตาร์ไหมครับ
เออ
ชอบเล่นกีตาร์
ไม่ดีค่ะ ครูคิดว่าเราเริ่มจากประวัติศาสตร์ดนตรีก่อนดีกว่าไหมคะ
เออ
แล้วเขาจะถามกูทำไมวะเมื่อกี้
เด็กๆทุกคนรู้ไหมคะว่าดนตรีเนี่ยมีมาทั้งหมดกี่ยุค
ไม่รู้ค่ะครู
คุณครูจะบอกให้นะคะคุณครูจะบอกให้นะคะมีทั้งหมดเจ็ดยุคค่ะ
จะพูดซ้ำทำไมหลายรอบ
เจ็ดยุค
เออเจ็ดยุค
เจ็ดยุคเออเจ็ดยุค
เก่งมากค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าเจ็ดยุคเนี่ยมียุคอะไรบ้างเด็กๆรู้ไหมคะว่ายุคกลางเนี่ย
เฮ้ยก้าว เราจะได้เล่นดนตรีกี่โมงวะ
จริงไหนบอกว่ามาที่นี่แล้วได้เล่นดนตรีเลยไงวะ
ไม่รู้ดิก็ครูคนเก่าอะมาถึงปุ๊บใช่ไหมเขาก็ให้เราเล่นเลย แต่กูว่าครูคนนี้เขาเขาเขามาครั้งแรกอะเขาอาจจะแบบว่าอยากเกริ่นก่อนไง
ขอถามค่ะแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เล่นดนตรีเหรอคะ
เออใช่ครับครู
อยากเล่นน่ะ
นั่นน่ะสิครับ
อ๋อเล่นดนตรีเหรอคะ ไม่ได้เล่นค่ะ
อ้าว
ก็ครูเล่นดนตรีไม่เป็นไงคะ
อ้าว เดี๋ยวนะครับแล้วครูเล่นดนตรีไม่เป็นแล้วครูมาสอนดนตรีได้ไงครับเนี่ย
ครูเนี่ยเก่งด้านทฤษฎีค่ะเพราะว่าคุณครูที่สอนปฏิบัติเนี่ยค่าตัวแพงผอเนี่ยเขาเลยจ้างมาไม่ไหวค่ะ
เขาเลยจ้างครูมา
ใช่ค่ะ
เออแล้ว คือเล่นดนตรีไม่เป็นอย่างนี้เราจะอยู่ทำไมล่ะไปดีกว่า
ไปครับไปครับ
เด็กๆคะเด็กๆคะนั่งก่อนค่ะนั่งก่อนค่ะ ถึงคุณครูจะเล่นดนตรีไม่เป็นนะคะแต่คุณครูร้องเพลงได้ค่ะ
อ่ะก็ยังดี
เฮ้ยไม่เป็นไร ถึงว่าเล่นดนตรีไม่ได้เดี๋ยวจะได้สอนพวกเราร้องเพลง
เออเอกไว้เอกไว้
ช่วย ร้องเพลงให้พวกเราเนี่ยฟังหน่อยได้ไหมครับ
ดีได้สิคะเด็กๆ
ปรบมือ
คนสวยๆอย่างเรา แฟนก็ยังไม่มี มีแต่มิจฉาชีพโทรหา เรา Everybody ฟังนะคะ ปักตะปักตะกาปักตะปักตะกากาอุ้ยครูว่าครูร้องเพี้ยนนิดนึง ขออีกทีค่ะ
กูอยากจะบอกครูว่าเขาไม่ตรงตั้งแต่แรกแล้ว
เขาบอกเขาร้องเพลงได้อ่ะ ได้ร้องมากกว่า
ครู
เพลงตัวเองด้วยอ่ะ
ครูขออีกทีได้ไหมครับขออีกทีขออีกที
ขอที่ที่ค่ะต้องเล่นเป็นโนไปด้วยครูละปักตะปักตะกาปักตะปักตะกากาช้าหมดอดนะคะปักตะกาตะกาตะกากดมือใส่ตะกาเอาให้หมดบัญชีเลยนะช้าหมดอดนะคะปักตะกาตะกาตะกาหืม
อ๋อ
พวกมึง
มีอือด้วย
มึงจำไว้เลยนะคำว่าร้องเป็นเนี่ยไม่ได้แปลว่า ร้องเพราะ
เอาตรงปะฟังเสียงเด็กแว้นบึ้นรถแถวบ้านยังเพราะกว่าเลย
ไม่ได้มีอะไรครับผม
ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ
ต่อเลยค่ะ
ปักตะปักตะไคร้อะไรนะครับ one two three four
ปักตะปักตะกาปักตะปักตะกากาช้าหมดอดนะคะปักตะกาตะกาตะกา
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า